เป็นลักษณะของการเสื่อมของกระดูกอ่อนผิวข้อ ซึ่งกระดูกอ่อนผิวข้อนี่โดยปกติมันก็จะมีลักษณะเรียบ แล้วก็ไม่มีภาวะขรุขระ คราวนี้ลักษณะของการเสื่อมก็จะทำให้ทั้งด้านรูปร่างโครงสร้างและการทำงานของข้อต่อที่มีภาวะของการรับน้ำหนักเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป และการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ ในระยะเริ่มแรกที่เริ่มมีภาวะของการเสื่อมเนี่ยก็อาจจะเกิดลักษณะของการเคลื่อนไหวที่มีอาการปวดร่วมด้วยในขณะที่เราทำกิจวัตรแล้วมีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางต่างๆ สังเกตได้ง่ายๆก็คือจะมีอาการดีขึ้นเมื่อมีการหยุดพักการใช้ข้อ มีภาวะของการฝืดขัดในข้อ เมื่อเรามีการเปลี่ยนท่าทางอย่างนี้เป็นต้น อาการปวดเกิดขึ้นในระยะเวลากลางคืนได้ มีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อต้นขาหรือมีอาการเสียวบริเวณกระดูกสะบ้า หรือมีภาวะของอาการอักเสบ มีข้อที่บวมมากกว่าปกติ มีภาวะของอาการร้อนบริเวณข้อนะคะ หรือมีภาวะของการตรวจพบน้ำในตัวข้อต่อนะคะ เพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดลักษณะของการงอหรือเหยียดเข่าได้ไม่เต็มที่ และส่งผลทำให้เกิดภาวะของกล้ามเนื้อรอบข้อ มีลักษณะของการฝ่อลีบหรืออ่อนแรงลงถ้ารุนแรงขึ้นไปอีกก็อาจจะทำให้เกิดภาวะของการผิดรูปของข้อต่อเป็นลักษณะของข้อเข่าโก่งนะคะ ข้อเข่าอาจจะหลวมเดินเร็วๆแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนข้อจะหลุด อัลตราซาวด์นะคะสำหรับการรักษาทางกายภาพบำบัดก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เราใช้ในการรักษาเร่งกระบวนการซ่อมแซมใช้ความร้อนตื้นอย่างเช่น ถุงน้ำร้อนประคบหลังเกิดการอักเสบไปแล้วนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนเลือดในขณะที่เกิดภาวะของการเกร็งของกล้ามเนื้อ หรือเราจะใช้ความเย็นก็ได้นะคะ แผ่นเย็นประคบหรือว่าน้ำแข็งอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถใช้ในกรณีที่เกิดอาการที่มีภาวะการอักเสบปวดบวมแดงร้อนเกิดขึ้น การกระตุ้นด้วยไฟฟ้าช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อหรือฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อร่วมกับการออกกำลังกายได้ เมื่อเรามีกล้ามเนื้อรอบข้อที่แข็งแรงก็จะช่วยเพิ่มไม่ให้มีแรงไปกดข้อต่อที่ทำให้เกิดการเสียดสีของผิวข้อและเกิดอาการอักเสบและปวดเกิดขึ้นได้ การออกกำลังกายที่มันมีแรงกระแทกนะคะ อย่างเช่นการวิ่ง การกระโดด ควรงดเว้น เพราะว่ามันจะเป็นตัวเสริมทำให้ข้อเนี่ยมีภาวะของการเสียดสีสูงขึ้น แล้วก็มีภาวะของการเกิดข้อเข่าเสื่อมได้มากขึ้น อาจจะใช้เป็นลักษณะของการนั่ง แล้วก็งอเข่า เหยียดเข่า โดยอาจจะมีแรงต้านจากถุงทราย หรือว่าเป็นยางยืดที่ให้แรงต้าน เพื่อช่วยเพิ่มกำลังในการออกกำลังกายของข้อเข่าได้ควรจะใส่ในกรณีที่เราต้องมีลักษณะของแรงกระแทกกับข้อ อย่างเช่นในส่วนของการที่เราต้องไปยืน เดิน นานๆ อันนี้สมควรต้องใส่สนับเข่า แต่ถ้าในกรณีที่เราอยู่ในบ้านเป็นส่วนใหญ่แล้วนั่งเยอะนะคะ ไม่ควรต้องใส่สนับเข่า การไหลเวียนเลือดไม่ดีค่ะ ทำให้เกิดลักษณะของการที่ไม่ใช้กล้ามเนื้อมากเกินไปด้วย ดังนั้นจึงต้องเลือกระยะเวลาในการใส่ที่เหมาะสมนะคะ